ก็เดี๋ยวนี้เราทำขายกันดูดิมันจะคือมันจะไม่กรอบเก่าๆมัน
ไม่ต้องใช้กรอบ
กรอบเก่าๆมันดูแล้วบางทีมันก็นะเทอะทะตาเหมือนกันนะสำหรับคนยุคใหม่ก็แบบ
ไม่มีกรอบนะ
คนไม่มีกรอบสลิมบางๆนะ
มันเหมือนสกรีนอะไรนะ
ใช่ใช่
เบานะ
บางเบา
ไม่ต้องห่วงว่าจะแตก
ใช่เดี๋ยวลองดู
สวัสดีครับศาสตร์แห่งธรรมะพระราชาอ่อนน้อมถ่อมตนครับ อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการศาสตร์แห่งธรรมะพระราชาผมสุธีสุขสากลครับ
นพดล ทิติภาธรครับ
พบกันยามเช้า 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทุกคลื่นวิทยุกระจายเสียงในเครือกองทัพบกทั่วประเทศครับ
จะเจอกันในยามรุ่งอรุณเช่นเคยนะครับ
ครับส่งกำลังแรงใจให้คุณผู้ฟังทุกท่านผ่านหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของมงคลชีวิตนะครับที่พระพุทธเจ้า ได้แสดงหลักการแห่งความ เจริญเอาไว้ นะครับว่าถ้าหาก คนเรานะครับได้ดำเนินเดินตาม หลักในมงคลสูตรหรือที่เรียกว่ามงคลชีวิต38ประการนี้ พบแต่ความ สวัสดีหรือเป็นสิริมงคลยิ่งนะครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นคุณธรรมประการหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ38ประการ <laughs> ที่
1 ใน 38 ประการ
1 ใน38ประการแต่ละข้อถ้าเอามาใช้เนี่ยมีประโยชน์มีคุณค่านะครับอย่างที่เราพูดอยู่เสมอนะครับว่าแค่เราไม่คบคนพาล นะครับชีวิตก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
ครับ
และถ้าเกิดคบบัณฑิตด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่ รู้จักบูชาคนที่ควรบูชาก็ยิ่งเป็น สิริมงคล คิดดูเถอะนะครับ38ประการที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ตั้งแต่สมัยพุทธกาลและไม่ได้แสดงแก่มนุษย์ด้วยนะ
ครับ
เทวดา นะครับเป็นเทศ ที่แสดงแก่เทวดาบทเทศพิเศษเลยนะฮะ
ครับ
ทางที่มนุษย์ก็สงสัยอยากจะรู้แต่ว่าไม่มีใครไปถาม นะพระพุทธเจ้า เมื่อเทวดาโดยมีท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์เนี่ยไปทูลถาม ในช่วง เที่ยงคืนวันหนึ่ง พระองค์ก็แสดงว่า มงคลชีวิตนั้นเกิดจาก ข้อปฏิบัติเหล่านี้นะครับตั้งแต่อเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังเป็นต้น
ครับ เออ คนเรื่องคนไม่กล้าถามหรือว่าคน ก็มีคำถามในใจแต่ว่า ไม่รู้จะอาศัยจังหวะไหน ถามก็เลยมีการถกเถียงกันใช่ไหมฮะ
ถกเถียงกัน
รอดถึงเทวดาไง
ครับจนลืมเถียงกันจนลืมไปว่ามีบุคคลที่ควรถามนะบางทีอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่9บอกว่าบางทีมันก็หน้ามืดนะ
ครับ อืม
<laughs> หน้ามืด
ครับ
นะหน้ามืดก็เถียงกันไปเถียงกันมาไม่รู้จะเถียงไปเพื่ออะไร โดยที่ไม่ตั้งสติหาข้อยุตินะฮะถ้าตั้งสติก็หาข้อยุติได้ ก็ปรากฏว่าเทวดาเองก็นำเรื่องราวที่มนุษย์เกิดโกลาหลทางความคิด แล้วก็คงจะไปถามกันในหมู่เทพเทวดาเองก็ยังหาข้อสรุปกันไม่ได้นะ
ครับ
พระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชก็เลยบอก ในเมืองมนุษย์เองก็น่าจะ เป็น ที่ที่ได้รับคำตอบอยู่แล้วเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นพระสัพพัญญูรู้ทุกสิ่ง ว่าสิ่งใดแท้ สิ่งใดที่เป็นของจริงที่จะทำให้ชีวิตนั้นประสบสิ่งที่เป็นมงคล
อืม
นะครับแล้วก็เลยพาเหล่าเทพทั้งหลายลงมาเมืองมนุษย์นะครับ เทวดามาเนี่ยไม่ได้นั่งนะ
ครับ
ยืน
ยืนลอยๆเนี่ยนะฮะ
เทวดามายืนเขาบอก
ขาไม่ติดพื้น
<laughs> เมืองมนุษย์
<chuckles> บางคนก็บอกว่าขาไม่ติดพื้นนะ
เมืองมนุษย์เนี่ยเป็นเมืองที่ถ้าเทียบกับเมืองฟ้าเมืองสวรรค์แล้วเนี่ยเมืองมนุษย์นี่ถือว่ายังหยาบอยู่
ครับ
ยังไม่ละเอียดยังไม่ประณีตนะครับเพราะฉะนั้นเทวดาเขาก็มา มีเวลาอยู่ในเมืองมนุษย์ไม่นาน เมื่อไม่นานเขาก็จะยืน
อืม ครับ
นะอย่างท่าเทพนมเนี่ยยืนประนมมือ นะครับแล้วก็ทูลถามพระพุทธองค์พระพุทธองค์ก็ ตรัสแสดงเรื่องของ มงคลเนี่ยเอาไว้นะครับอย่างที่ว่าไปว่ามี38ประการ เราก็ว่ากันมาโดยลำดับนะครับมีมงคลอยู่ข้อหนึ่ง นะครับที่ ทำง่าย แต่คนแปลกไม่ค่อยทำ
ครับ
แล้วมันดีด้วยนะ
อืม
ดีมากต่อชีวิตทั้งตัวเองและต่อสังคม นั่นก็คือ นิวาโต นะ นิแปลว่าไม่มีวาโตแปลว่าลม
ครับ
อาโปนี่น้ำนะ
ครับ
วาโตนี่ลมนิวาโตไม่มีลม
อืม
แปลว่าอะไรไม่มีลม
ไม่มีลม
ไม่เบ่งนะ
เหรอครับ
ฮะ
ไม่เคลื่อนไหว
กับไม่มีลมคือไม่ได้เอาลมไปเบ่งอยู่ในเนื้อในตัวจนกระทั่งรู้สึกว่าตัวเองใหญ่โต
อืม ไม่พองว่างั้นเถอะ
ไม่พอง
ครับ
กลายเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนใช่ไหมพอลมมันออกแล้วเนี่ยมันก็จะดูอ่อนลงไปใช่ไหม
อืม
ก็เปรียบเทียบได้กับ กายของมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราลดความ ขึงขังลงไปบ้างแล้วก็มีท่าทีที่มีความอ่อนน้อมในทางกายภาพเนี่ย ก็ดูน่ารัก โดยเฉพาะต่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ต่อพ่อต่อแม่ต่อครูบาอาจารย์ผู้บังคับบัญชาเนี่ยนะฮะเรียกว่ารู้จักที่สูงที่ต่ำ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน เจริญ
ครับ
นะครับ
อืม ไม่แข็งกระด้างเนี่ยนะครับ
ไม่แข็งกระด้างไม่ดื้อ นะ
อืม
คนดื้อนี่ก็คือคนที่ลมเต็มที่เลยนะใครจะเตือนใครจะบอกอะไรไม่ฟังทั้งนั้นนะครับ แล้วก็กลายเป็นคนดื้อด้าน นะว่ากล่าวตักเตือนไม่ได้ แต่ถ้าเป็นลักษณะนิสัยตรงกันข้ามก็คือพร้อมยอมรับนะครับในข้อแนะนำในคำตักเตือน บางคนเนี่ยอย่าว่าแต่อ่อนน้อมถ่อมตนกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เลยนะฮะ คนที่อายุน้อยกว่า เด็กกว่าถ้าเขามี ความหวังดีแล้วก็มีเรื่องราวข้อมูลที่ดีๆมาบอกมาเล่านี้ รับได้ ตั้งใจฟังด้วยนะ
ครับ
คนประเภทนี้เนี่ยเด็กๆรักเด็กๆชอบ เพราะรู้จักฟังเด็กๆ
เออนะ
ครับ
ก็เปิดหัวใจให้เด็กบ้างนะ
ใช่
เขาจะได้พูดไม่ใช่ว่าเราเป็นคนคุมการพูดทั้งหมดนะครับ
ไม่ใช่คุมเกมทั้งหมดนะ
เออ
ให้เด็กๆเขาได้มีโอกาสแสดง วิสัยทัศน์นะ
อืม
แสดงมุมมองของเขาบ้างซึ่งมุมมองของเด็ก จะไปเอา วัยของตัวเองเมื่อครั้งอดีตมาเทียบ กับเด็กในปัจจุบันนี้ไม่ได้
ไม่ได้
นะ
ต่างกันลิบนะ
ต่างกันลิบลับเลย บริบทต่างกัน
ครับ
นะครับสมัยเรายังเด็กๆเราอาจจะมีบริบทแค่อยู่แค่ บ้าน แล้วก็ชุมชน ใน รอบๆบ้านของเรา นะครับประสบการณ์อะไรอย่างอื่นแทบไม่มีเลย
อืม
แต่เด็กปัจจุบันนี่นู่นเขาไปถึง นอกโลกแล้ว
ครับ
ครับ
เขาก็เริ่มที่จะ <chuckles> ประดิษฐ์หุ่นยนต์กันตั้งแต่เด็กๆนะครับ
ครับ มีข้อมูลมีเรื่องราวต่างๆที่ผู้ใหญ่อย่างเราๆบางทีไม่รู้ นะ
อืม
ก็ควรฟัง
แล้วก็งงว่าเห็นเขานั่งทำงานอยู่เนี่ย
ครับ
นะ มีคอมตัวหนึ่งหรือว่ามีโน้ตบุ๊กติดตัวไปเนี่ย
ครับ
เขาหาเงินกันได้ยังไงนะครับบางคนก็หาได้
ครับ ครับ
จากที่ทำอยู่ตรงนั้นนะครับ
ซึ่งผู้ใหญ่เองก็ยังนึกไม่ออกว่ามันเป็นเงินได้อย่างไรนี่นะฮะ
ใช่ครับ
มีอาชีพหนึ่งนะที่ เด็กหรือคนรุ่นใหม่ๆเขาก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นอยากจะทำอาชีพเกมเมอร์นะ
อืม
แปลว่าอะไร
อันนั้นเข้าใจเป็นผู้ที่ผลิตเกมใช่ไหมยังไง
ผลิตเกมเล่นเกมนี่แหละ
เล่นเกมระดับโลก
เล่นเกมเลยเอาไปแข่งระดับโลก
แต่ว่ามีผู้ที่แบบ เป็นผู้ใหญ่หน่อยเคยพูดนะว่าเด็กยุคใหม่เนี้ย พยายามที่จะออกจากการศึกษา
อืม ครับ
ในช่วงสัก อายุไม่เยอะนะฮะ โดยบอกว่า มหาวิทยาลัยไม่จำเป็นก็ได้การเรียนไม่จำเป็น
ครับ
เรียนแค่ช่วงหนึ่งก็ออกมาทำงานได้แล้ว ก็มุ่งหวังที่จะเป็นอาชีพเหล่านี้
อืม ครับ
แต่ก็มีคำถามว่าอาชีพที่เป็นแบบเนี้ยอย่างเช่นเกมเมอร์เนี่ยนะแล้วก็ได้ตังค์เยอะๆเนี่ย 10 ล้านคนจะมีสักไม่กี่คน
ไม่กี่คน
ที่ทำได้อย่างนี้
อ๋อเขาอาจจะอยู่
ถามว่าทำได้ไหมได้แต่โอกาสน้อยเหมือนกับ
คนเหล่านี้อาจ
ฟุตบอลนักฟุตบอลทีมชาตินั่นแหละ
มีคนเล่นบอลทั่วประเทศ
ใช่ครับ
แต่จะไปติดทีมชาติ
หรือไม่ไม่รู้
หรือไม่ไม่รู้ประสบความสำเร็จมีค่าตัว
ถามว่าฝันได้ไหมก็ฝันได้
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ไม่ลองก็ไม่รู้
อ่า
นะครับ
หลายคนก็อยากลองใช่ไหม
ครับ ทีนี้เมื่อลองไปแล้วเนี่ยมันอาจจะ ล้มเหลว ไม่สำเร็จนะไม่ไปถึง ตามความฝันนะครับก็คงจะต้องมีฝันสำรองด้วย
ครับ
นะครับเพราะว่าชีวิตต้องก้าวเดินต่อไปนะฮะไม่ใช่ว่าสมมติอยากจะเป็นทหารอยากจะเป็นตำรวจไปสอบเข้าที่ไหนก็สอบไม่ได้แล้วก็คิดว่าชีวิตนี้ล้มเหลวคงทำอะไรเอาดีอะไรไม่ได้เนี่ย ก็คงไม่ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเรายังสามารถที่จะคิดฝันเรื่องใหม่ๆสมมติทางที่เราไปเนี่ยเราก็ขับรถไปได้ดีๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วบังเอิญไปเจอป้ายเขาเขียนไว้ว่า ทางตัน
อืม
เราจะทำยังไง
ทำไงอ่ะ
จอดรถอยู่ตรงนั้นเสียอกเสียใจว่าเราเนี่ยหลงทางชีวิตไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลยขับรถมาก็นานๆไม่น่าเชื่อขับมาเจอทางตัน <laughs> ก็คงจะต้องถอยใช่ไหม กลับรถนะไปหาเส้นทางใหม่
ครับ อืม
นะครับ
ก็ต้องพยายามถึงที่สุดนะเคยฟัง นักตะกร้อทีมชาติไทยนะบางคนที่เขา เคยเข้ามาซ้อมในแคมป์ทีมชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ว่าเวลาประกาศตัวที่จะเล่นนะเขาก็ไม่ติดอะไรเงี้ย เขาก็ท้อเหมือนกันนะ
ครับ
เออได้แต่เข้าไปซ้อม
ผิดหวัง
<laughs> แต่ประกาศชื่อทีไรไม่มีติดไม่ติดเลย
ครับ
จนกระทั่งพัฒนาตัวเอง ฝึกฝนอย่างหนักสุดท้ายก็ได้เป็นตัวยืนของทีมชาติไทย
ยืนข้างสนามเหรอหรือว่า
ยืนในสนามนี่ทีนี้
<laughs> อ๋อ
<laughs> เออ
ก็คือผิดหวังบ้าง
ครับ
ในช่วงต้น แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้ตนนั้นฮึดสู้
อืม
ประเภทนี้ดีแต่ถ้าผิดหวังแล้ว ท้อและถอย นะครับแล้วก็บอกกับตัวเองว่า คนอย่างเรานะหรือ คงจะทำอะไรไม่สำเร็จหรอก
ครับ
ลองมาแล้วตั้งหลายอย่างไอ้หลายอย่างของเขาอาจจะแค่2อย่าง
อืม
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
บางคนนี่ล้มเป็นครั้งที่100นะนับหนึ่งเป็นครั้งที่100เขาก็ยังจะพร้อมนับหนึ่งใหม่อยู่เสมออันนี้คือขวัญกำลังใจวิธีการหนึ่งก็คือการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับอย่างบางคนที่เคยทำผิดทำพลาดเนี่ย ทำไงอ่ะถ้าทำผิดกับคนบางคนนะเราอาจจะพูดผิดไป ทำผิดไป แล้ววิธีการที่จะไปง้อขอคืนดี นะก็ต้องอาศัยเนี่ยความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย นะว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมด้วยในสิ่งที่เคยผิดพลาดล่วงเกินต่อท่าน เช่นลูกนะเคยล่วงเกินต่อพ่อแม่ นะเขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะเพราะบางทีไม่ได้ขอขมาท่าน
ครับ
มันก็เป็นบาปเป็นกรรมติดเนื้อติดตัวไปทำอะไรก็แลจะไม่ค่อย ไม่ค่อยรุ่งนะติดขัด
อืม
ต้องหาโอกาสไปขอเข้ามาด้วยสัมมาคารวะนี่แหละให้ท่านอโหสิ ให้ท่านอวยชัยให้พร
ครับ
สวรรค์เปิดนะ
อืม ก็เป็นความเชื่อที่แบบในเชิงสถิติด้วยนะ
ครับ
ของคนไทยเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
คือก็มีการเล่าให้ฟังว่าเนี่ยอาจจะติดขัดเรื่องนี้หลายคนก็ไปทำแล้วก็ประสบความสำเร็จนะ
ครับเหมือนคนที่ ยืมเงินนะ ยืมเงินเขาแล้วก็ไม่คืนสักที
ครับ
นะด้วยความที่ช่วงนั้นมันไม่มีจริงๆเนี่ยนะฮะก็หลบหน้าเขาไปเรื่อยนะครับทีนี้วันหนึ่ง เกิดมีสตุ้งสตางค์ขึ้นมาเนี่ย เกิดเขินนะฮะ
ครับ
ใช่ไหมไม่กล้าที่จะเอาไปคืนไม่กล้าที่จะเอาไปให้เขาเพราะเกรงว่าเขาคงจะโกรธไปแล้วเขาคงจะเคืองเราไปแล้วตัดมิตรตัดเพื่อนเราไปแล้วเนี่ยนะลองนะ <laughs> ลองบากหน้าไปบากหน้าไปเที่ยวนี้เนี่ยไม่ได้ไปขอยืมเพิ่มนะแต่เป็นการเอาไปคืน
ครับ
และไปขอโทษขอขมาอภัยเขาเนี่ยไม่แน่อาจจะ กลับมาสานสัมพันธ์ได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับเพราะว่าเขาก็เห็นว่าเรามีความจริงใจ
ใช่ครับ
ก็คือไม่ลืมไปทั้งหมด ยังจำได้นะ
ยังจำได้ยังอยู่ในห้วงคำนึงอยู่ไม่ใช่ว่าจากกันไปโดยที่มีความรู้สึกติดค้างในเรื่องหนี้เรื่องสินถ้าเกิดว่าหนึ่งแก่ไปป่วยไปตายไปนี่มันแหมน่าเศร้านะ
เออ
ครับเท่าที่ยังมีโอกาสเนี่ยแวะไปหากันนะครับ
อืม
เหมือนอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องเงินเงินทองทองในแวดวงการสงฆ์เนี่ยนะฮะ บางท่านบางคนอาจจะไปหยิบไปยืมหรือไปทำธุรกรรม ทางการเงินกับวัดกับวาต่างๆนี่ต้องรีบเคลียร์นะ
ครับ
บางทีหลวงพ่อเกิดมรณภาพเนี่ยนะ ปุบปับขึ้นมาเนี่ยเราเองซึ่งเป็นลูกหนี้
อืม
อาจหลวงพ่ออาจจะเมตตาให้เงินของวัดยืมไปก่อน
ครับ
แล้วหลวงพ่อเกิดมรณภาพไวยาวัจกรก็ไม่รู้ลูกศิษย์วัดก็ไม่รู้จะไปตีกินนี่บาปเลยนะ
โอ้ นะเงินพวกนี้ไม่ได้นะ
ครับ
คือตอนแรกก็อาจจะดีแหละ ตอนหลังก็จะยุบ หายไปได้ง่ายๆเลยนะครับ
ครับ วันนี้ก็นำบทเพลงมาฝากคุณผู้ฟังนะครับบทเพลงล้นเกล้า เผ่าไทยโดยเสียงคุณก๊อต จักรพันธ์ครับ ใกล้แล้วค่ะใกล้เงินเดือนออกแล้วอ๋อครับผมพร้อมจะคืนแล้วใช่ไหมฮะ
เหรอฮะ
<laughs> โอเค
อ๋อของบางคนยังไม่ออกเลยฮะ
ครับ คุณปุ๊ปุริรัตน์นะฮะสวัสดีครับ
อืม
พี่กัญญาเมฆดำคุณกนกวรรณฮะ พี่ไข่ณภารุ่งเรืองนะ พี่สวัสดิ์ชาดาคุณไหมจราพี่นภาครับ บทเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยบทเพลงเกียรติยศ ผลงานของครูชลธีธานทองศิลปินแห่งชาติครับ
ครับ ครับหลายคนก็คงจะเคยได้ยิน ได้เห็นที่พี่เป้าสายัณห์สัญญาใช้เพลงนี้เปิดวงใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเพลงเกียรติยศเลยนะครับด้วยความรู้สึกว่า ก่อนที่จะรับฟังบทเพลง อภิมหาบันเทิงต่างๆเนี่ยนะฮะเราก็มาสำนึก เหมือนกับการ ที่เราเข้าโรงภาพยนตร์นะฮะ
ครับ
ก่อนที่จะได้ชมภาพยนตร์นะฮะความบันเทิงในรูปแบบต่างๆก็มาแสดงความรู้สึก จงรักภักดีนะครับด้วยการ ยืนตรง ฟังเพลงหรือร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีกันก่อนพูดง่ายๆก็คือถ้าไม่มีพระบารมีของพระองค์ปกเกล้าคุ้มกระหม่อมทำให้เราได้อยู่เย็นเป็นสุขเราคงไม่มีเวลามา ชมภาพยนตร์อย่างนี้
ครับ
นะครับอันนี้ความมุ่งหมายน่าจะเป็นอย่างนั้นบ้านเมืองสงบร่มเย็นได้เรามาบันเทิงเริง
อืม เป็นด้ามขวานเนี่ยเป็น
ครับ
แผนที่ประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
ครับ
เหลืออยู่แค่นี้ต้องรักษาไม่ให้ยุบ
อืม
นะ
ครับ
ถึงสมัยก่อนอาจจะมีพื้นที่บางส่วนที่ต้องหายไป
ครับ
นะแต่ปัจจุบันนี้เหลือแค่นี้
ช่วยกันรักษา
ขอให้ทุกคนช่วยกันรักษา
ครับ ไปหาเพิ่มได้ไหม
เดี๋ยวนี้เขาไม่เพิ่ม
<laughs> แต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านหรือมันจะอยากเพิ่มอยู่นั่นแหละ
เขาอยากเพิ่มพื้นที่
ครับ สักเพลงหนึ่งนะครับเพลงนี้ให้กำลังใจน้องๆทหารด้วยนะครับคืนนี้พี่ติดเวรครับ คนดีคืนนี้พี่ต้อง อยู่เวร โอ้ ทหารเกณฑ์ ติดเวรไปไหน ไม่ได้ ผู้พันท่าน ดุ เด็ดขาดไม่อาจ จะไป หน้าที่ระเบียบวินัย นั้นต้องยิ่งใหญ่ชายชาติทหาร คืนนี้พี่ติดเวรครับเสียงร้อง ของ พี่ไม้ภิรมย์พรนะ
ครับ
ครับ ให้กำลังใจน้องๆทหารนะครับที่เข้าเวรเข้ายามปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดนอยู่ในขณะนี้นะครับ ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นมงคลชีวิตนะครับถ้าทุกท่านได้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นการอ่อนน้อมอ่อนหวานแล้วก็อ่อนโยนสามอ่อนเป็นพรชัยในชีวิตได้อย่างแน่นอนนะ
ครับในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ท่านก็ทรงมีความ
พระชานุนะหรือย่อเข่าลงไปแล้วคิดดูสิ
ครับ
เข่าของพระองค์เนี่ยนะ
ครับ
จะต้องผ่านการใช้งานหนักขนาดไหน
อืม
ในการทรงงานหรือเสด็จพระราชดำเนินในแต่ละครั้งนะครับนี่คือพระราชกรณียกิจที่เอาแค่เราเดินไปหาใครแล้วไปนั่งยองๆคุยกับใครสัก5 นาที10 นาทีย
ยังเมื่อยแล้วนะ
ังเมื่อยเลย
โอ้
นะครับ
ครับ
แต่นี่คือความอ่อนน้อมถ่อมพระองค์ซึ่งเป็นที่ประทับใจของปวงชนชาวไทย ตลอดมาครับ นี่คือศาสตร์แห่งธรรมะพระราชาเช้านี้ที่ว่าด้วยเรื่องราวของความอ่อนน้อมถ่อมตนเวลาหมดเวลาครับผมสุธีสุขสากล
นพดล ทิติภาธร
แล้วพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะพี่สวัสดีครับ
อืม
<laughs> ฟังเพลินเลยนะฮะกับคุณพี่สวัสดิ์พี่อินชัยพรนะฮะพี่สมฤทธิ์นะพี่สมฤทธิ์ โมธรรมนะสวัสดีนะฮะชอบเพลงนี้ด้วยนะฮะคุณกนกวรรณนะฮะพี่กัญญาเมฆดำครับคุณปุ๊ครับคุณไข่นภาครับ คุณหมายจ้าพี่นภาครับพี่มานิต ติ้มนะฮะ
อืม
แล้วก็ คุณเครือวันพิลึกนะฮะ
สิบสิบ อ๋อเดี๋ยวพิธีต้อง ออก
เดี๋ยวเตรียม
ไปงานเท่าไหร่
อีก 1 ชั่วโมง
เที่ยงครึ่งเหรอ
เที่ยงครึ่งครับ เมื่อเช้าไปที่วัดสุทัศน์เทพวรารามมานะครับเป็นวัดประจำรัชกาลที่8นะเตรียมจัดงานใหญ่ของแผ่นดิน
อืม
20 ถึง 27 กันยายนนี้นะครับในช่วงห่วงของวันพระราชสมภพรัชกาลที่8ปีนี้ครบ100 ปี
ครับ
เรียกว่าถ้าพระองค์มีพระชนอยู่ ก็จะมีพระชนมพรรษา100 พรรษาปีนี้นะครับเพราะว่าเสด็จ พระราชสมภพในปี 2468 ก่อนในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย2
ครับ
ปี นะครับในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย2470นะฮะรัชกาลที่8เนี่ย2468ปีนี้ปี68พอดีครบ100 ปี วัดสุทัศน์ซึ่งเป็นวัดที่ มีพระบรมราชสุรีรังคาร นะครับอยู่ที่ ใต้ฐาน ชุกชีขององค์พระพุทธปฏิมาประธานพระพุทธศรีศากยมุนี องค์พระประธานใน พระวิหารหลวงของวัดนะครับที่รัชกาลที่1ได้อัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยนะฮะมาจากเมืองสุโขทัย
ครับ
อีก 2 ปีจะอายุครบ666
อืม
ปีนะฮะ
พระพุทธรูปองค์นี้เหรอฮะ
องค์ใหญ่
โอ้องค์ใหญ่
ที่อยู่วัดสุทัศน์เนี่ย
ใช่ใช่ก็
ใหญ่มาก
วัดสุทัศน์นี่ก็มีการสร้างวัตถุมงคล เป็นพระพุทธรูป ลงในเหรียญก็มีนะ
ครับ
พระศรีศากยมุนีเนี่ยนะครับ
นี่แหละองค์นี้นะฮะ ครับก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดเลยในยุคนั้นนะครับสมัยรัชกาลที่1ตอนนั้นเชิญมานะครับ วัดเนี่ยก็สร้างในสมัยรัชกาลที่1
ครับ
2350 ก็200 กว่าปีแล้วนะฮะ
อืม
216 ปีปีนี้ นะครับก็เป็นวัดสำคัญแล้วก็มี3องค์ ที่เป็นพุทธรูปสำคัญนะพระพุทธศากยมุนีพระพุทธตรีโลกเชษฐ์พระพุทธเศรษฐมุนี
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ยังมี องค์พระพุทธเศรษฐมุนีก็คือ องค์ที่ ทำมาจาก
โลหะที่เหลือเรียกว่ายังไง
กล
ทำจากกลักเหรอฮะ
ักฝิ่น
โอ
คน้สมัยก่อนเขา ใช้ฝิ่นใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีการให้เลิก การเสพฝิ่นเนี่ยก็ยังเหลือกลักฝิ่นอยู่ซึ่งเป็นโลหะ
เออกลักนั้นน่าจะเป็นทองเหลืองหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมฮะก็ต้องเอามาหลอม
ทำนองนั้นนะ เอามาหลอม
มาหลอมมาหลอมเนี่ยนะ
สร้างเป็นพระเลยพระเศรษฐมุนี
โอ้เป็นข้อเตือนใจด้วย
ครับ
อืม
นี่นะฮะ งดงาม แล้วก็ยังมีองค์หนึ่ง หลวงพ่อเหลือ <laughs> พระพุทธรังสี อะไรนะ พุทธ
ของวัดสุทัศน์เหมือนกันเหรอฮะ
มุทราภัยใช่
อืม
เป็นพระเหลือคือคติแต่โบราณในเวลาสร้างพระอะไรต่างๆแล้วจะมี
สร้างพระองค์ใหญ่ๆนะหรือว่าองค์ใหญ่ๆเนี่ยก็เศษโลหะที่เหลือเนี่ยเขาก็จะมาหล่อกันอีกทีหนึ่งเรียกว่าหลวงพ่อเหลือ
ใช่ครับ มันหล่อ อาจจะขนาดย่อมลงไป
ครับ
ก็จะมีอยู่รวมแล้วก็4องค์
อืม
นะครับเป็นพระพุทธรูปสำคัญเก่าแก่ อยู่คู่กับวัดสุทัศน์นะครับซึ่งก็มีคติในการสร้าง วัดสุทัศน์นี่ก็เหมือนกับว่าเป็นศูนย์กลางของ เกาะรัตนโกสินทร์ นะฮะเบื้องหน้านั้นก็จะมีเสาชิงช้าเหมือนเป็นจุดศูนย์รวมนะฮะทั้งของพุทธแล้วก็ฮินดู
ครับ
อยู่ในที่เดียวกันนะครับ ก็ไปร่วมงานกันได้นะวันที่ 20 ถึง 27 กันยายนจะมีการจัดงาน มีการออกร้านอะไรต่างๆอาหารศิลปะวัฒนธรรมการขับร้องบทเพลงเล่นดนตรีอะไรต่างๆเหมือนงานประจำปี เฉลิมฉลอง
อืม
7 วัน
ครับ
นะครับ
โอ้นะก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ของวัดสุทัศน์นะ
ใช่ครับ แล้วก็ทั่วประเทศนะจัดพร้อมกันถ้าเกิดว่าจังหวัดไหนนึกอยากจะจัดงานในลักษณะเดียวกัน
อืม
ไปพร้อมๆกับที่รัฐบาลจัดส่วนกลางก็สามารถจัดได้
ครับก็ถือว่าวัดสุทัศน์เนี่ยเป็นตักศิลาของ
นะครับ
พระกริ่งที่มีการหล่อกันมาตั้งแต่ในยุคของสมเด็จพระสังฆราชแพร
อืม อืม
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเจ้าคุณศรีสน
ครับ
นะครับ
อืม
ในวงการพระเครื่องก็เล่นหากันนะ
ครับ
ซึ่งการหล่อใน แบบโบราณเนี่ยจะทำได้ครั้งละไม่เยอะนะครับ
อืม ครับ
ในยุคเก่าๆนะยุคแรกๆของวัดสุทัศน์เนี่ยนะครับ
ครับ สุทัศน์เทพวรารามออกพระด้วยนะวัดสุทัศน์เทพวรารามบางคนออกเสียงเป็นวัดสุทัศน์เทพวนาราม
อืม
ไม่ใช่เทพวรารามวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้น เอกอุเลยในวัดนี้นะฮะราชวรมหาวิหาร นะครับเป็นวัดสำคัญแล้วก็สร้างใหม่ในสมัยรัชกาลที่1ไม่เหมือนกับวัดโพท่าเตียนเนี่ยเป็นวัดเก่าอยู่แล้ว
ครับ
แต่ก่อนชื่อวัดโพธาวาสนะครับก่อนที่จะมาเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแต่วัดนี้สร้างใหม่เลยแต่ก่อนเป็นป่าอยู่ตรงเสาชิงช้าเป็นป่าเดิมนะ
อืม
แล้วก็มาสร้างให้เป็นวัด นะครับ200 กว่าปีผ่านไปนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็คงจะต้องลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปงานศพบ่ายวันนี้ที่นครนายก
ครับ
นะครับเป็นบิดาของกำลังพลกรมกิจการพลเรือนทหารบกนี่แหละนะครับ
อืม
จากไปอายุยังไม่ถึง60 ปีเลยนะฮะ
ครับ
เป็นกำลังพลของกรเรานี่นะจ่าสิบเอก นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ